สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องคีย์บอร์ดอีกแล้วนะ เพิ่งได้มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลย สั่งมาจากแอปสีส้มนะคะผม เดี๋ยวแกะให้ดูนะ แกะออกมาแล้วค่ะเป็นแบบนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าใช่แบบที่สั่งหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนนะ ว่าใช่ตัวนี้ไหม แต่กล่องมันสีนี้แบบนี้นะครับ ต้องขอดูข้างในก่อน นี่นะแบบกล่อง โอเค แกะออกมาแล้วโอเค ถ้าอย่างนั้นเป็นแบบตามแบบทุกอย่างเลย ก็คือเป็นแบบนี้ นี่คือคีย์บอร์ดที่เราสั่งมา เสียงก็จะประมาณนี้ เป็น red switch นะ เป็น red switch แล้วก็มี numpad นี่แบบนี้เลยครับ มันชื่อK500 ปะ K500 ครับ แบบนี้เลย ใครชอบคลิปแกะกล่องแบบนี้นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ หรือกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย หรือถ้าใครชอบมากๆ อยากสนับสนุน ช่วยกด Subscribe ช่องเรา ช่วยดันให้ช่องเราดังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยเถิดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ support ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ